สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานม.4 เรื่องตรรกศาสตร์ EP 8 การสร้างตารางค่าความจริง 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 จำนวนกรณีที่พิจารณาจะได้เท่ากับ 2 ยกกำลัง n เมื่อ n คือจำนวนประพจน์ ต่อไปเรามาฝึกสร้างตารางหาค่าความจริงของประพจน์กันค่ะ คำชี้แจง จงสร้างตารางหาค่าความจริงของประพจน์แต่ละข้อต่อไปนี้ ไปฝึกกันค่ะ ข้อที่ 1 จงสร้างตารางหาค่าความจริงของประพจน์นี้ จากประพจน์ที่กำหนดให้เราจะเห็นว่าประพจน์นี้มีจำนวนประพจน์ 1 ประพจน์ก็คือ p นั่นเองค่ะดังนั้นคอลัมน์แรกที่เราต้องสร้างตารางหาค่าความจริงก็คือคอลัมน์ของ p ซึ่งค่าความจริงที่พิจารณาจะมีอยู่ 2 กรณีคือจริงและเท็จนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะสร้างในวงเล็บก่อน ซึ่งในวงเล็บคือ p และ not p เราจะสร้าง p และ not p ได้เราก็จะต้องทราบค่าความจริงของ not p ก่อนนั่นเอง ซึ่ง not p ก็จะต้องมีค่าความจริงตรงกันข้ามกับค่าความจริงของ p นั่นเอง ดังนั้น p เป็นจริง not p ก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จ p เป็นเท็จ not p ก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองค่ะ ต่อไปคอลัมน์ต่อไปเราก็จะต้องสร้างตารางค่าความจริงของ p และ not p นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็จะมาพิจารณาคอลัมน์ของ p กับคอลัมน์ของ not p ซึ่ง p และ not p เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ ดังนั้นจะได้ว่าจริงและเท็จมีค่าความจริงเป็นเท็จ เท็จและจริงมีค่าความจริงเป็นเท็จ จากนั้นเราก็จะสร้างตารางหาค่าความจริงของประพจน์ not วงเล็บ p และ not p ซึ่งเราก็จะพิจารณาค่าความจริงของคอลัมน์ p และ not p นั่นเองค่ะ ดังนั้น p และ not p มีค่าความจริงเป็นเท็จ not ของเท็จก็คือจริง not ของเท็จก็คือจริง ดังนั้นค่าความจริงของประพจน์นี้ก็จะประกอบไปด้วยจริง จริง หรือจริงทุกกรณีนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาสร้างตารางค่าความจริงของข้อที่ 2 จงสร้างตารางหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ ซึ่งก่อนที่เราจะสร้างตารางหาค่าความจริง เราก็จะต้องพิจารณาจำนวนประพจน์ที่กำหนดให้ เราจะเห็นว่าประพจน์นี้มีจำนวนประพจน์อยู่ 2 ประพจน์ก็คือ P และ Q นั่นเองค่ะ ดังนั้นคอลัมน์แรกที่เราจะต้องสร้างก็คือคอลัมน์ของ P คอลัมน์ที่ 2 ก็คือคอลัมน์ของ Q ค่าความจริงของ P เนื่องจากมีจำนวนประพจน์อยู่ 2 ประพจน์ ดังนั้นกรณีที่พิจารณาก็จะต้องเป็น 2 ยกกำลัง 2 ซึ่ง 2 ยกกำลัง 2 ก็มีค่าเท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ ซึ่ง P ก็จะประกอบไปด้วย ค่าความจริงจริง 2 เท็จ 2 ส่วน Q ก็จะมีค่าความจริงประกอบไปด้วย จริง เท็จ จริง เท็จ นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะมาสร้างค่าความจริงของวงเล็บแรกก่อน ซึ่งวงเล็บแรกที่เราจะสร้างคือ not p หรือ q แต่เราจะหาค่าความจริงของ not p หรือ q ได้ เราก็จะต้องมีค่าความจริงของ not p นั่นเองค่ะ ดังนั้นคอลัมน์ถัดมาเราจึงสร้างค่าความจริงของ not p ค่าความจริงของ not p คืออะไร เราก็มาดูคอลัมน์ของ p not p ก็จะต้องมีค่าความจริงตรงกันข้ามกับ p ดังนั้น p เป็นจริง not p ก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จ p เป็นจริง not p เป็นเท็จ p เป็นเท็จ not p เป็นจริง p เป็นเท็จ not p เป็นจริง ดังนั้นค่าความจริงของ not p เราก็จะได้เท็จ เท็จ จริง จริง จากนั้นเราก็จะสร้างตารางหาค่าความจริงของ not p หรือ q ดังนั้นค่าความจริงของ not p หรือ q เราก็จะมาดูคอลัมน์ของ not p ก่อน แล้วก็ไปดูคอลัมน์ของ q เชื่อมด้วยตัวเชื่อมหรือ ดังนั้นเท็จหรือจริงก็จะมีค่าความจริงเป็นจริง เท็จหรือเท็จมีค่าความจริงเป็นเท็จ จริงหรือจริงมีค่าความจริงเป็นจริง จริงหรือเท็จมีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะต้องสร้างตารางค่าความจริงของวงเล็บที่ 2 ซึ่งวงเล็บที่ 2 ก็คือถ้า p แล้ว q ดังนั้นเราก็มาหาค่าความจริงของถ้า p แล้ว q โดยการพิจารณาคอลัมน์ของ p กับคอลัมน์ของ q เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ดังนั้นก็จะได้ว่าถ้าจริงแล้วจริงมีค่าความจริงเป็นจริง ถ้าจริงแล้วเท็จมีค่าความจริงเป็นเท็จ ถ้าเท็จแล้วจริงมีค่าความจริงเป็นจริง ถ้าเท็จแล้วเท็จมีค่าความจริงเป็นจริง จากนั้นคอลัมน์สุดท้ายเราก็สร้างตามโจทย์นั่นเองก็คือถ้าวงเล็บ not p หรือ q แล้ววงเล็บถ้า p แล้ว q ซึ่งเราก็หาค่าความจริงโดยการพิจารณาคอลัมน์ของ not p หรือ q กับคอลัมน์ของถ้า p แล้ว q เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ดังนั้นเราก็จะได้ว่าค่าความจริงของถ้าจริงแล้วจริงเป็นจริง ถ้าเท็จแล้วเท็จเป็นจริง ถ้าจริงแล้วจริงเป็นจริง ถ้าจริงแล้วจริงเป็นจริง ดังนั้นเมื่อเราสร้างตารางหาค่าความจริงก็จะเห็นว่าประพจน์นี้เป็นจริงทั้ง 4 กรณีนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาสร้างตารางหาค่าความจริงของข้อที่ 3 กันนะคะ จงสร้างตารางหาค่าความจริงของประพจน์นี้ ซึ่งก่อนที่เราจะสร้างตารางหาค่าความจริงของประพจน์ เราก็จะต้องมาพิจารณาว่าประพจน์นี้มีจำนวนประพจน์อยู่กี่จำนวน ซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีอยู่ 3 ประพจน์ ซึ่งประกอบไปด้วย P Q R นั่นเองค่ะ ดังนั้นกรณีที่พิจารณาก็จะได้ 2 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 8 ดังนั้นคอลัมน์แรกที่เราจะต้องสร้างก็คือคอลัมน์ของ P คอลัมน์ที่ 2 ก็คือคอลัมน์ของ Q คอลัมน์ที่ 3 ก็คือคอลัมน์ของ R จำนวนที่พิจารณาคือ 2 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 8 ซึ่งครึ่งหนึ่งของ 8 ก็คือ 4 ดังนั้นค่าความจริงของ P ก็จะประกอบไปด้วยจริง 4 เท็จ 4 นั่นเองค่ะ ส่วนค่าความจริงของ Q ก็จะประกอบไปด้วยครึ่งหนึ่งของ 4 ก็คือ 2 เราก็จะได้ว่า Q มีค่าความจริงเป็นจริง 2 เท็จ 2 สลับกันนะคะ จากนั้นประพจน์ R ครึ่งหนึ่งของ 2 ก็คือ 1 เราก็จะได้ค่าความจริงของ R ก็คือจริงเท็จสลับกันนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะสร้างตารางหาค่าความจริงของวงเล็บแรกก่อน ซึ่งวงเล็บแรกของเราก็คือถ้า P แล้ว R ดังนั้นเราก็จะพิจารณาคอลัมน์ของ P กับคอลัมน์ของ R เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ดังนั้นค่าความจริงของถ้า P แล้ว R ก็จะได้ว่า ถ้าจริงแล้วจริงเป็นจริง ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ ถ้าจริงแล้วจริงเป็นจริง ถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จ ถ้าเท็จแล้วจริงเป็นจริง ถ้าเท็จแล้วเท็จเป็นจริง ถ้าเท็จแล้วจริงเป็นจริง ถ้าเท็จแล้วเท็จเป็นจริง จากนั้นเราก็มาสร้างตารางค่าความจริงของวงเล็บที่ 2 ซึ่งวงเล็บที่ 2 จะสร้างตารางหาค่าความจริงของ not Q และ P ซึ่งจะหาได้เราก็จะต้องสร้างตารางหาค่าความจริงของ not Q ก่อน ดังนั้นเราจึงสร้างตารางค่าความจริงของ not Q หาค่าความจริงของ not Q โดยการพิจารณาคอลัมน์ของ Q ดังนั้น Q เป็นจริง not Q ก็จะเป็นเท็จ Q เป็นจริง not Q เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ not Q เป็นจริง ดังนั้นเราก็จะได้ค่าความจริงของ not Q คือเท็จเท็จจริงจริงเท็จเท็จจริงจริงนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะสร้างตารางค่าความจริงของวงเล็บนี้ก็คือ not Q และ P ซึ่งหาค่าความจริงโดยการพิจารณาคอลัมน์ของ not Q กับ P นั่นเองค่ะ เชื่อมด้วยและ ดังนั้นก็จะได้ค่าความจริง เท็จและจริงมีค่าความจริงเป็นเท็จ เท็จและจริงมีค่าความจริงเป็นเท็จ จริงและจริงมีค่าความจริงเป็นจริง จริงและจริงมีค่าความจริงเป็นจริง เท็จและเท็จมีค่าความจริงเป็นเท็จ เท็จและเท็จมีค่าความจริงเป็นเท็จ จริงและเท็จมีค่าความจริงเป็นเท็จ จริงและเท็จมีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองค่ะ จากนั้นคอลัมน์สุดท้ายก็คือสร้างตามโจทย์นั่นเองก็คือ วงเล็บถ้า P แล้ว R หรือวงเล็บ not Q และ P ดังนั้นเราก็จะพิจารณาคอลัมน์ของถ้า P แล้ว R กับคอลัมน์ของ not Q และ P เชื่อมด้วยหรือ ดังนั้นก็จะได้ค่าความจริงว่า จริงหรือเท็จมีค่าความจริงเป็นจริง เท็จหรือเท็จมีค่าความจริงเป็นเท็จ จริงหรือจริงมีค่าความจริงเป็นจริง เท็จหรือจริงมีค่าความจริงเป็นจริง จริงหรือเท็จมีค่าความจริงเป็นจริง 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 ดังนั้นประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริง เท็จ จริง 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 หรือเป็นจริง 7 กรณีแล้วก็เป็นเท็จ 1 กรณีนั่นเองค่ะ ดังนั้นทุกคนคงได้ฝึกการสร้างตารางหาค่าความจริงกันแล้วนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ M2P MATH Tutor นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย